ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
กรณีของผู้โดยสารที่มาใช้บริการบนรถเมล์คุณผู้ชมฮะแล้วก็จังหวะที่รถเขาจอดปุ๊บผู้โดยสารกำลังก้าวลงจากรถแต่ว่าเกิดอาการหมดสติ
ค่ะ
ทั้งกระเป๋าเองแล้วก็คนขับเองพยายามที่จะช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะจังหวะที่รถกำลังจอดนะครับวินาทีวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่ฮะจับภาพผู้โดยสารลงแล้วครับลงจากป้ายนี่แล้วก็ฟุบลงแบบนี้
นั่งลงที่บันไดขั้นบนสุดเลย
ใช่ ใช่ผู้โดยสารที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับคนสุดท้ายครับจังหวะก้าวลงบันไดแล้วเกิดหมดสติล้มพาดไปเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เจ้าหน้าที่นี่ครับจะเห็นว่ามีทั้งแบบคนขับเองนะครับคุณบุญเสริมคุณนพดลเนี่ยพยายามที่มาช่วยดึงตัวขึ้นมาพนักงานเก็บรถนะฮะเก็บเงินบนรถนะครับก็เห็นเหตุการณ์รีบเข้าไปช่วยเหลือตะโกนให้คนขับเนี่ยเข้ามาช่วยครับคนขับรีบกระโดดลงรถไปช้อนตัวผู้โดยสารหญิงคนนี้นี่แหละครับที่กำลังจะตกบันไดรถคือเขากลัวพาร่างกลับขึ้นมาบนรถนะครับทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เร่งแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเหตุมันเกิดตอน6
ค่ะ
โมงเย็นนะครับ6 โมงครึ่งเมื่อวานนี้บริเวณท่ารถโดยสารตรงข้ามที่ทำการไปรษณีย์ปากลัดท่าน้ำพระประแดงครับหลังจากได้รับแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือไปเจอรถโดยสารเนี่ยไฟกระพริบอยู่มีนายนพดลพลมีศักดิ์เป็นคนขับนะครับแล้วก็นายบุญเสริมฉุยฉายเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนี่แหละครับทั้งคู่รีบพาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนรถช่วยชีวิตผู้โดยสารที่หมดสติทราบชื่อต่อมาคือว่าชื่อว่าคุณกุลิศราทาชิตานนท์อายุ 61 ปีนี่คุณผู้ชม
ค่ะ
จังหวะที่ปั๊มหัวใจนี่โอ้โหบีบหัวใจมากเลยนะ
ค่ะ
ขอให้รอดเนี่ยฮะคุณผู้ชมนอนยาวเหยียดหมดสติอยู่บนพื้นรถมีกระเป๋าสะพายแบบผ้าโทรศัพท์มือถือกับสายหูฟังสีขาวเนี่ยเสียบคาไว้ที่ตัวโทรศัพท์มือถือด้วยพบว่าผู้โดยสารเนี่ยหยุดหายใจครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบเข้าทำการ CPR แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางจากที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุยื้อชีวิตต่อไปนะครับคุณบุญเสริมพนักงานเก็บค่าโดยสารบอกว่าเห็นคุณกุลิศราเนี่ยขึ้นมาจากป้าย
ได้ช่วยยก
BTS หมอชิดนั่งเบาะนั่งตามปกติซึ่งปกติแล้วช่วงเวลานี้ก็จะพบว่าผู้โดยสารคนนี้
อืม
ขึ้นมาใช้บริการเป็นประจำนะ
แสดงว่าเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำเจอกันบ่อย
ค่ะ ค่ะ
มาลงสุดระยะที่ท่าน้ำพระประแดงแล้วก็กำลังจะก้าวลงจากรถเป็นคนสุดท้ายนะครับจังหวะที่จะก้าวลงจากรถเนี่ยก็นั่งพับกองไปที่บันไดเอาตกใจครับรีบให้การช่วยเหลือแล้วเห็นว่าผู้โดยสารเนี่ยมีอาการตัวเกร็งหน้าท้องเกร็งมือเกร็งมีเลือดออกที่ริมฝีปากคล้ายคนที่กำลังกัดปากอ่ะ
ค่ะ
อ๋อชักเกร็งไง
อืม
แล้วก็กัดไปด้วยกัดปากหรือกัดลิ้นตนเองนะครับก็เลยพยายามนวดให้ผ่อนคลายแล้วก็รีบโทรแจ้ง1669นะครับ
ค่ะ
แล้วอะไรแล้วแกก็ไม่สติหมดสติฮะแต่ว่ายังหายใจอยู่
ยังหายใจอยู่
ใช่แล้วมือจะเก่ง
มือเขาเกร็ง
ใช่สองข้างก็ช่วยกันนวดมือไม่ให้เก่ง นะแล้วก็ รู้สึกจะมีเลือดออกจากปากนิดๆใช่ใช่คล้ายๆเป็นลมบ้าหมูแต่ลมบ้าหมูมันจะมีน้ำลายฟูมที่ไม่มีน้ำลายฟูมนะ
มือเขากัดลิ้นเนี่ยเหรอ เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มั้ย
เคยครับเคยครับแต่ก็ พอนวดคลายท้องเสร็จท้องมันแข็งอ่ะพอนวดท้องไม่แข็งแล้วก็จะมีสติที่แกไม่มีสติก็เลยได้โทรเรียก1669
โอ้นี่นะฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้คือต้องชื่นชมหมดเลยนะครับทั้งพนักงานเก็บค่าโดยสารพี่บุญเสริมครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่นพดลพลมีศักดิ์นะครับพนักงานขับรถคือพอเขารู้ว่าเอาพนักงานเรียกบอกเฮ้ยมีคนเป็นลมหมดสติปุ๊บเขารีบอ้อมมาเลยนะครับเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ลงจากรถลงมาแล้วก็ช่วยกันเนี่ยฮะดึงร่างของผู้โดยสารหญิงคนนี้เนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
กลัวจะตกลงไปข้างล่างต่ออีกนะครับนี่ชื่นชมความมีสติมากเลยนะครับหลังจากที่ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จโทรแจ้ง1669ต่อนี่แหละครับก็ทราบว่าต่อมานี่นะครับหลังจากผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลได้ไม่นานขอแสดงความเสียใจด้วยเสียชีวิตนะครับเบื้องต้นได้รับรายงานว่าเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวครับทางด้านของสารวัตรสอบสวนสภ.พระประแดงนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการเจ้าของคดีตอนนี้ก็จะได้ติดต่อญาติเพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
คือขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ต้องชื่นชมพี่กระเป๋ารถเมล์กับพี่คนขับด้วยนะ
ใช่ ถูกครับ
ที่แบบว่าตั้งสติได้ไวแล้วก็ทำการช่วยเหลือแต่ถ้าหากจะให้ดีเนี่ยในอนาคตอยากจะให้แบบว่ารถโดยสารสาธารณะมีการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ครับ
ก็ดีเหมือนกันอาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ